สวัสดีคุณผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ อุบลราชธานีนะครับสำนักงานใหญ่ วันนี้ก็ฟ้าฝนเป็นใจแล้วนะครับตั้งใจว่าจะรีวิวตั้งหลายวันแล้วนะครับกับเจ้าคันนี้เลย REVO ROCCO นะครับที่ได้ไลฟ์สดไปในช่อง YouTube รับปากว่าจะมาไลฟ์ให้ฟังไม่ใช่รับปากว่าจะมารีวิวให้ฟัง แต่เนื่องจาก2-3 วันที่ผ่านมาพายุเข้านะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนนี้โอเคฟ้าฝนเป็นใจแล้วไม่มีฝนตกนะครับแดดกำลังดีอากาศกำลังดีมาชมกับเจ้า REVO ROCCO นะครับ กระบะหน้าหล่อคันนี้กันนะครับคันนี้เป็นโมเดลปี 2018 ROCCO 4 ประตูเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับที่เกริ่นไปในคลิปรีวิวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับคันนี้สนนค่าตัวราคาอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับ 799,000 บาท คือราคาค่าตัวของ ROCCO เกียร์ธรรมดา ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆเพราะส่วนใหญ่เราจะคุ้นหน้าคุ้นตาในเรื่องของเกียร์ออโต้แล้วก็4 wheel แล้วถ้าเป็น ROCCO นะครับ แต่เกียร์ธรรมดาเนี่ยจะมีในตลาดน้อยนะครับเกียร์ธรรมดาจะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะครับไม่จะเป็นสายป่าขาลุยใช้ในเมืองก็ดีนะครับเอาไปลุยก็ดีนะครับตัวนี้ถือว่าเหมาะมากสำหรับเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับเคลื่อน4ล้อรถใหม่ค่าตัวถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ เงิน1,100,000ในทอนอยู่ประมาณ10,000กว่าบาทนะครับประมาณ1,080,000วันนี้มาขายอยู่799ก็ save ตังไปประมาณสัก 300,000 save เงินไปประมาณสัก 300,000 บาทนะครับใสๆเลยนี่คือส่วนต่างที่คุ้มค่าในคุ้มราคาเอาละมาดูกันว่าเจ้ารถมือ2คันนี้นอกจากราคาที่เร้าใจแล้วมีจุดขายตัวไหน จะดูเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ส่วนแรกเลย กระจังหน้าของเขานะครับ เฮ้ยเนี่ยที่มาของกระจังหน้าหล่อก็คือ REVO ตั้งแต่ 17 ปลายปีจนถึงโฉมปัจจุบันก็จะเป็นโครงหน้าแบบนี้เป็นที่มาของเจ้าว่าหน้าหล่อนะครับแต่ตัวของ ROCCO เองก็จะเป็นชุด กระจังหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์รมดำนะครับ นี่เลยโครงนี้เลยนะก็จะเป็นโทน3สีด้วยกันเป็นสีดำนะครับสีดำสีเทาดำแล้วก็ตัดกับโครเมียม มาดูห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับตอนนั้นเป็น ให้ดูเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของที่มาของหน้าหล่อของเขาก็คือตัวนี้เลย สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2,755 ซีซี นะ177 แรงม้านะตัวนี้เป็นบล็อกเดียวกันกับที่ใช้ใน Fortuner นะครับแล้วก็ใช้ใน REVO ด้วยนะครับเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ นี่ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆอยู่แล้วนะสำหรับรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์คัดมาขายนะครับ ก็เน้นรถสวยเดิมๆนะครับ น็อตสวยเดิมไม่ขยับนะครับ น็อตไม่ขยับเดิมๆจากโรงงานแบบไหนก็แบบนั้นนะครับห้องเครื่องสวยเดิมนะครับ ซอกซ้าย ซ้ายขวาเดิมคานหน้าเดิมนะครับนี่เพจเดิมๆจากโรงงานนะครับ จูน 2018 นะครับนี่ 1GD นะครับ 1GD FTV นะครับเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูงนะครับ 2,755 ซีซี 177 แรงม้าตัวนี้นะครับ ห้องเครื่องสวยเดิมแบบนี้นี่คือเสน่ห์ของรถมือสองแต่ละคันแต่ละคันนะครับเป็นลายคันไปนะครับ สำหรับสีดำก็ถามว่าการดูแลรักษา มันก็ต้องดูแลรักษาให้ดีหน่อยเนี่ยอย่างตำหนิที่จะมีก็คือสีดำเวลาเราโดนสะเก็ดหินมันจะเห็นตำหนิได้ชัดเจนนะครับเราก็ต้องดูแลรักษาในเรื่องของการอย่าไปขับจี้พวกรถขนหินรถ อะไรมากผมรถผมมาเจอมาแล้วนะครับสีดำเนี่ยโดนสะเก็ดหินประจำเลยนะคันนี้ก็โดนมานิดหน่อยนะกล้องมาให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าสอศักดาไม่แจ้งตำหนิเลยนะนี่มีตำหนิเนี่ย ประมาณนี้แหละนะครับนะรอยสะเก็ดหินนะครับ แต่บอกว่ารถโครงสร้าง body ทุกอย่างสวยเดิมสีเดิมจากโรงงานนะครับสีเดิมจากโรงงานไม่เคยทำสี 799,000 บาทสำหรับราคาค่าตัวของเจ้า Rocco 4 ประตูเกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ save เงินไป 300,000 นะเราๆ 300,000 ภายในเป็นชุดเครื่องหนังแท้นะครับเป็นโทนสีดำเป็นโทนสีดำนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับ นี่ ภายในก็เรียบง่ายนะครับเรียบง่ายแล้วก็พลาสติกยังไม่แกะนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ 78,660 กิโลนะครับ 78,000 นะครับ 70,000 แล้ว3 ปีก็ราวๆนี้นะครับประมาณปีละ 20,000 กิโลนะครับราวๆนี้นะครับปี 18 19 23 ปีพอดี ภายในก็จะเป็นจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับเป็นจอ บล็อกเดียวกันกับที่ใช้ใน Fortuner นะครับนี่เป็นเกียร์เนี่ยเกียร์ 4 wheel ของ Revo โฉมนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบเนี่ย 4 wheel อยู่เนี่ยอยู่ขวามือไม่ขวานี่ แบบบิดนะครับแบบบิด นี่นะครับ นี่ นะครับ ทำให้การใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับนี่เข้าขับ2ขับ4 4 low 4 high นะใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับเกียร์ธรรมดาก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการขับขี่แบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ มาละมาเยือนที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วนะครับก็น่าจะเป็นคันแรกที่เพิ่งได้มาขายเพราะส่วนใหญ่ที่ผมรีวิวไปก็จะเป็นตัว ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อแล้วก็เป็นออโต้ขับ2นะครับ Rocco เกียร์ธรรมดาก็ นานๆจะมาสักทีหนึ่งแล้วก็สีดำเพิ่งได้มาขายคันแรกของปีนี้นะครับ ภายใน เหมือนอย่างที่คุยกันต่อไลฟ์สดไปคลิปก่อนของ D-Max นะก็จะเหมือนกันตอนนี้กระบะ4ประตูก็จะมาแนวทางเดียวกันหมดก็คือมีแอร์เนี่ยแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะแอร์ตรงกลางนะครับเพื่อความเย็นสบายทั่วคันทุกวันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันหมดแทบจะทุกรุ่นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายแบรนด์ด้วยกันรวมถึง Toyota ที่ผมรีวิวอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะใกล้เคียงกันนะครับพัฒนามาให้ทัดเทียมกัน 799,000 บาทนะครับสำหรับปี 18 เกียร์ธรรมดา 4 คันนี้นะครับ sport bar สี two-tone นะครับเทาดำแต่งมาให้จากโรงงาน Revo Rocco สติกเกอร์นะครับคาดมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นของเขาอยู่แล้วนะครับด้านหลัง อันนี้เจ้าของเดิมเขาน่าจะไปแต่งมานะหน้าหลังเหมือนกันนะครับครอบไฟนะที่ครอบไฟที่เป็นรมดำนะครับให้ดูแนวสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ นะกันชนหลังไฟเบรกดวงที่3ตัวนี้มีมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับนี่ นะครับ สวยงาม นะ โอเคอันนี้คือพาชมด้านหลัง สำหรับคนที่มองหา Rocco ธรรมดา 4 wheel จัดเลยนะครับส.ศักดาเอามารีวิวความสวยให้ชมนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของราคานะครับในเรื่องของเลขไมล์ในเรื่องของความเดิมของตัวรถนะครับวันนี้มาการันตีนะครับ confirm สภาพรถให้เรียบร้อยแล้วใครที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับ Revo ปี 2018 คันนี้ สีดำ 799,000 บาทฝากคันนี้ไปด้วยนะครับฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกคนที่มารีวิวนะครับนะกับทีมงานส.ศักดาที่มารีวิวรถแล้วก็ คอยดูว่าคลิปต่อไปหรือคันนี้จะไปส่งที่ไหนกันนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Revo Double Cab 2.8G Rocco เกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ manual ปี 2018 ราคา 799,000 บาทสวัสดีครับ